ว้าวแตะลันตะลันตะแลนตะลันตะละแลนต่แตนคุณเค้กเหรอขอโชยหน่อยได้ไหมเค้กอะไรเอ่ยนะเค้กไงหอมเค้กกระลำปลีมีไหมครับโอเคครับเป็เค้กนะเข้าใจตรงกันสลับเพชรผมจมสลับเพชร เอาไรนเนาะมาถอนอ๋อแกปวดขามากครับเอถปวดขามากครับมีวิธีอย่างไรไหมที่จะให้มันหายไปโดยโด่วนโดยเร็วแมนบอรปรารถนาตรงนั้นใช่ไหมละ่ะไปเจอคลิปลุงงอกตรงไหนเนาะคงจะเป็นเรื่องของท่า s ุซูเปอร์ชาร์ดลุงนะมังใช่ไหมละ่ะเออนั่นแหละฮะเอาท่าตุซูเปอร์ชาร์จเนี่เป็นหลักนะครับนะทีนี้กลับมาถึงสลักเพชรนะ สลักท้องคําก็ได้อ่างมันอยู่ี่สะโพกครับอยู่สะโพกสะโพ,ก,ะพกมันย้อนย้อนแยงแยงไปยังก้นนิดนึงมันจะมีรอยบุ๋มตรงนั้นนะครับฟังให้ดีนะถ้ามีของแข็งนะครับจะเป็นขวดก็ได้นะเป็นสากกระเบื้อก็ได้โทษทีนะกดเข้าไปคล้ายๆกับว่าใช้แรงนิ้วมือเรามันไม่พอครับ้องใช้ของแข็งไปกดกดพื้นปาดไื้ปัด,ปปดปไปมานะครับกดไปเรื่อย แล้วของแข็งที่วานั้นนะฮะก็เคาะตั้งแต่จุดนั้นนะลงมาหาหัวเข่าไปหาตาตุ่มนะแถวนี้ครับนะเคาะขึ้นเคาะลงไปเรื่อยนะครับฟังให้ดีแล้วก็ใช้ท่าที่คุณดูมาน,าานะนั่นนะครับท่าซูเปอร์ชาร์ตนั่นแหละฮะส่วนที่จะเข้าไปลึกกันนานๆนั่นแหละครับก้มเกรงเงยหน้าขึ้นท้องฟ้าจำลองสายหน้าซ้ายขวาอย่าให้เกินหาวินาทีนะครับแล้วก็หายตัวทีนครับเท่านั้นแหละครับ นะมันจะปวดตรงนั้นก็นตามทีสหลักเพชรมีสองข้างทําทั้งสองข้างเลยนะจากนั้นก็นั่งยองลูกขึ้นงอเข่าเหยียดขาเตะเปรี่ยงนไปมาอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายของของอะไรของคุณเค้กอะไรก็ได้ลุงหมวดว้าคาเดียวคือพนักง,งานไม่บริสุทธิ์นั่นเองครับผมมันจะทยอยมาหาลุงเองและทางฝั่งก็จะเบาโล่งโปรง่งสบายดีไหครับมันถึงยุคมัน ยุคนี้ฮะพลังงานบริสุทธิ์กับแม่บริสุทธิ์มันจะช่วยกันนะภาษาทั่วๆไปจะเรียกว่าเรดียตหรือว่าเซอร์คูลเลชันเซอร์คูลเลชันนยครับหมุนเวียนหมุนเวียนนะพองถ่ายพองถ่ายก็ว่าได้นะมันจะมาเองนะครับสาคัญว่าดูท่าทีกิริยาของลุงหมอกให้มันเจ๋งเป่งเข้าไว้ไม่ต้องเรียบครับทำสบายสบายนะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้กินแม่ทา่านไม่ได้ขีดไม่ซื้อไม่ขายท่านอยู่บ้านท่านลุงอยู่บ้านลุง ทําตามที่ลุงบอกรับรองเลยเนยะคะเชื่อขนมแม่ยายกินได้เลยทําไมถึงบอกว่าเชื่อขนมแม่ยายกินเชื่อไปก่อนแม่ยายเขาไม่ทวงหรอกถ้าเขามาทวงนะเอาคืนไปพร้อมลูกสาวว่าไปอะไรมันจะปานนั้นลงฮะนะนะค่อยๆทำสบายๆนะครับไม่ต้องจริงจังมากครับกับลุง นะลุงเข้าใจเรื่องเราระบบของธรรมชาติเป็นอัตโมติเพราะฉะนั้นทําไปตามที่ลุงบอกนะรนะ่างกายมันจะคลายอ๋อคลายออกของมันเองนะครับไม่ต้องไปยื้ออะไรทั้งสิ้นนะครับประกอบสมาชีพให้ได้ตามปกติไม่มีหาให้มีไม่พอหาให้พอของอยู่ของกินของใช้แล้วของเก็บนะเอาให้เจ๋งไปเลยชาติชีวิตนี้เอาให้มันรัดไปเลยนะให้มันรู้ไผ่มันไผ่ไปเลยโอเคไหมลุงก็ ทำให้หายเจ็บปวดก็แปลว่าให้เรียวแรงแข็งขันแล้วแล้วก็ไปประกอบอาชีพกันนะครับซื้อกินไม่หมดก็กินไม่นานพยายามดีเลี่ยนจะทําสิ่งผิดกฎหมายบ้านเมืองอเห็นไหมครับให้อยู่ในร่องในรอยของขนบธรรมเนียมประเพณีนิยมคนไทยเราพึ่งพากันทางตรงทางอ้อมสาหรับฝั่งลุงที่มีพลังงานมูสิกก็เชื่อว่าพอผ่องถ่ายหรือว่าให้กับใครแต่ใครได้ถ้าหากว่าพูดนั้นเขาต้องการหนึ่งนั้นคือคนเคก้กหวังว่า คงจะได้รับในสิ่งที่ลุงผ่องทายผ่านจอให้รวมทั้งหลายคนหล,ยหลายท่านด้วยถ้าหากว่าอยู่ในในเหตุการณ์เดียวกันนะครับตามน้ำเลยสิครับท่านเออนะน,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 นมันไม่ยากเลยแม้ว่าไม่เคยรับรองว่าไม่ข่มขืนพอไหมครับคำนี้โอเคนะ thank you v e r วิกใจให้ดีเอามันรุดไปเลยติดตามงานของ ไทเทนแมนครับนะไอ้อิ i k ็อกนั่แหละครับตามไปให้เจอโอเคนะ Thank you Very big กจบขาวครับท่าน